สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับเมื่อวานนี้นะครับสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับตั้งแต่แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ โรงงาน Chon polo นะครับก็ได้ให้พี่น้องได้ร่วมลงทะเบียนเพื่อรับเสื้อ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสสอสม จำนวน สองพัน ตัวนะครับวันนี้ประกาศรายชื่อแล้วนะครับ สองพันสิบห้า ตัวนะครับ ทางโรงงาน Chon polo ก็แจ้งรายชื่อให้กับ ทุกท่านได้ทราบว่า โรงงานนั้นได้ ทำการแพ็คเสื้อและก็เตรียมส่งให้กับพี่น้องอสสอสมที่ได้รับเสื้อในครั้งนี้นะครับ รายละเอียดนะครับดูตามลิงก์นะครับที่หมอชาติวางไว้ในคอมเมนต์แรกได้เลยนะครับคลิกดูว่ามีชื่อเราหรือไม่ว่าเราเป็นผู้โชคดีหนึ่งใน สองพันสิบห้า รายหรือไม่นะครับก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับพี่น้องอสสอสมที่รักทุกท่านครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับและก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ